มาเลยค่ะ วันนี้มื้อเช้าของเราแบบ แบบสำเร็จนะคะ ทำขนมปัง ไม่ทำขนมปังสิ เดี๋ยวไป อบเหมือนกัน อบประมาณ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที ตอนนี้ก็อุ่นเตาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นมื้อเช้านะคะ ขนมปังแบบนี้ ไปอบกันค่ะ นั่นไง ลืมดูวันเดือนปีหมดอายุ ใกล้จะหมดแล้ว วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้ว ขออบอีกลูกหนึ่งแล้วกัน กลายเป็นสองลูก เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องอบบ่อยๆ เอาอีกสองลูกแล้วกัน พรุ่งนี้พาไปที่ทำงาน ก็จินาจะอบใน เตาอบเล็กนี้นะคะ อบไปประมาณให้เขาเกรียมๆหน่อย สักประมาณสิบกว่านาทีก็น่าจะได้แล้วนะคะ สำหรับส่วนที่เหลือก็จัดการ ปิดปากให้เรียบร้อย ปิดปากถุง พูดไม่จบ ก็หนีบไว้ ช่วงนี้อุณหภูมิ ประมาณ สองถึงเจ็ด องศานะคะ ไม่ต้องใส่ในตู้เย็นก็ได้ ตั้งไว้ในตู้ เป็นตู้สารพัดอาหารใส่เข้าไปเยอะมากเลย ซื้อมากินบ้างไม่กินบ้าง ตอนนี้ขนมปังก็ปิ้งเสร็จแล้ว อบเสร็จแล้ว พูดผิดพูดถูกนะคะ ปิดด้วยผ้าไว้เขาจะได้ ไม่ แข็งมาก ตั้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำยำกัน ทำยำปลากระป๋องแบบง่ายๆ อันนี้ก็ ส่วนที่เหลือจาก รอบที่แล้วนะคะ หอมใหญ่ ใส่เยอะๆเลย ช่วยคลายหวัดได้ ช่วงนี้เป็นหวัดกันทั้งคู่เลยนะคะ อืม ผักชี อันนี้ซื้อจากร้าน เวียดนาม เขาจะขายอาหารเอเชีย ต่อด้วย มะเขือเทศ เป็นพริกแช่แข็งนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซเลย เขาจะได้ทนนาน อันนี้คือมาจากเมืองไทย กลับไปรอบที่แล้ว กลายเป็นน้ำแข็งเลย เหมือนไอศครีมเลย มาปรุงกันเลยนะคะ ทำยำปลากระป๋องอีกแล้ว ยำปลากระป๋องนี้เป็นอะไรที่ว่าง่ายสุดๆ เก็บไว้นานๆก็ได้ ซื้อตั้งไว้เลย อันนี้ ยิ่งใกล้สิ้นเดือนนี้ยิ่ง ต้องใช้เยอะมากกับปลากระป๋อง เมนูสิ้นเดือน ก็จัดการใส่ส่วนที่เหลือ อืม ใช้น้ำปลานะจ๊ะ ใส่นิดเดียวเอง ทานกับขนมปังนี้เอาแบบหวานๆหน่อย ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ มะนาวหมดก็ใช้มะนาวนี้เลย มะนาวขวด วันนี้วันหยุดไม่มีร้านขายของ ถ้าอยากได้ก็ต้องออกไปในเมืองใหญ่ โอเค น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวจัดใส่จานกัน จัดใส่จานเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำปลากระป๋องฝรั่งนะคะ จะว่าไปแล้วปลากระป๋องก็ รสชาติแตกต่างกันไม่เยอะนะคะ โอเค ทานกับข้าวก็ได้ ทานกับขนมปังก็ง่ายง่าย ชึบ ไปกันค่ะ ไปทานกันจ้า ก็รอไข่ดาวอยู่นะคะ เอาแบบ ไข่เยิ้มๆ เขาไม่ยอมสุกอะ ได้แล้วนะจ๊ะ สองฟองแบ่งสอง ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เท่านี้ก็ทานได้แล้วนะคะ